นวัตกรรมเรียนรู้แบบบูรณาการ เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะนักศึกษาในการสื่อสารสุขภาพ การจัดการน้ำหนักตัวเกิน และภาวะอ้วนลงพุง โดยอาจารย์ดร.ภัทรพร เจริญบุตร คณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชุดเรียนรู้แบบบูรณาการ Microlearning Series การสื่อสารสุขภาพ เพื่อจัดการน้ำหนักเกินและภาวะอ้วนลงพุงและโรค เอ็น ซี ดี โมดูล สอง เข้าใจคาร์บ คาร์โบไฮเดรตเป็นแหล่งพลังงานหลักของร่างกาย แต่ถ้าเรารับมากเกินไป ก็อาจนำไปสู่ภาวะอ้วนลงพุงได้ค่ะ วันนี้เราจะเรียนรู้วิธีนับคาร์บอย่างเข้าใจ เพื่อควบคุมพลังงานได้อย่างสมดุล วัตถุประสงค์การเรียนรู้โมดูล สอง หนึ่ง เข้าใจหลักการนับคาร์โบไฮเดรต สอง เรียนรู้แนวคิดสมดุลพลังงาน สาม สามารถนำไปปรับใช้ในการเลือกอาหารประจำวันได้ เพราะทุกคำที่เรากินคือพลังงาน เราจึงต้องรู้ทั้งปริมาณคาร์บและพลังงานที่ใช้ เพื่อให้สุขภาพคงที่และน้ำหนักไม่เกินค่ะ การนับคาร์บช่วยให้เราวางแผนการกินได้พอดี โดยไม่ต้องอดอาหารค่ะ หลักการนับคาร์โบไฮเดรต การนับคาร์โบไฮเดรตคือการนับคำนวณปริมาณคาร์บที่เรารับในแต่ละมื้อ ซึ่งพวกเราคงจะทราบกันดีเรื่องของประเภทคาร์โบไฮเดรตที่เราเคยเรียนพื้นฐานกันมาแล้วนะคะ คาร์โบไฮเดรตพบได้ในกลุ่มของข้าวแป้งน้ำตาล ผักผลไม้นะคะหนึ่งส่วนแลกเปลี่ยนคาร์บจะเท่ากับ สิบห้า กรัมคาร์โบไฮเดรตค่ะ อย่างเช่น ผักขอ ผักสุก สามทัพพี หรือผักขอดิบ หนึ่งทัพพีจะเท่ากับ หนึ่งคาร์บค่ะ ข้าวสวย ข้าวกล้อง หนึ่งทัพพี จะเท่ากับ หนึ่งส่วนคาร์บค่ะ ขนมปัง หนึ่งแผ่น เท่ากับ หนึ่งคาร์บค่ะ ผลไม้นะคะ เช่น แอปเปิ้ล หนึ่งลูกเล็ก หนึ่งส่วนคาร์บค่ะ การนับคาร์บช่วยให้เราวางแผนการกินให้พอดี โดยไม่ต้องอดอาหารนะคะ คาร์บคือคาร์โบไฮเดรต น้ำตาลกลูโคส การนับคาร์บช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด โดยเฉพาะผู้ที่เป็นเบาหวาน และช่วยในการจัดการน้ำหนักเกิน สำหรับผู้ที่มีปัญหาอ้วนนะคะ ลองมาทดลองนับคาร์บจากฉลากโภชนาการ ในภาพจะเป็นฉลากโภชนาการของน้ำผลไม้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถ้าเราดื่ม หนึ่งแก้ว หรือในปริมาณ สองร้อย มิลลิลิตร จะเท่ากับกี่คาร์บ เมื่อเราดูที่ ฉลากโภชนาการนะคะ พบว่าเขาระบุว่าจะมีคาร์โบไฮเดรตทั้งหมด สามสิบ กรัมค่ะ ดังนั้นถ้าเราดื่ม หนึ่ง แก้ว สองร้อย มิลลิลิตร ก็จะเท่ากับ สอง คาบค่ะ เราทำการนำค่าคาร์โบไฮเดรต สามสิบ กรัม หารด้วย สิบห้า เลข สิบห้า มาจากไหน เลข สิบห้า ก็คือ หนึ่ง คาบคือคาร์โบไฮเดรต สิบห้า กรัมนั่นเองนะคะ แล้วทีนี้เนื่องจากเป็นกล่องใหญ่ ถ้าเราดื่มครึ่งกล่องจะเท่ากับกี่คาบ คำตอบก็คือ ห้า คาบค่ะ ส่วนถ้าหากว่าเราไปดื่มพวกเครื่องดื่มชงนะคะ เช่นเราสั่งน้ำหวาน หนึ่ง แก้วนะคะ แล้วเราเห็นคนขายคนชง เขาเติมน้ำตาลทรายไป สาม ช้อนชานะคะ ก็จะเท่ากับ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ซึ่งก็คือ หนึ่ง คาบค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเขาใส่ สาม ช้อนโต๊ะ นั่นหมายถึงน้ำหวานแก้วนั้นเราจะได้รับ หนึ่ง สาม คาบนะคะ ในการควบคุมน้ำหนักไม่ใช่แค่ลดอาหารนะคะ แต่ต้องเข้าใจสมดุลพลังงานในแต่ละวันค่ะ แนวคิดสมดุลพลังงาน ถ้าผู้เรียนได้เคยได้เรียนในส่วนของ Micro Learning หนึ่ง ก็อาจจะยังพอจำได้ใช่ไหมคะ ว่าพลังงานที่สมดุลหมายถึงพลังงานที่เราได้รับจากอาหารเท่ากับพลังงานที่ร่างกายเราใช้ค่ะ ถ้าเราได้รับพลังงานเท่ากับที่ใช้ น้ำหนักตัวเราจะคงที่ค่ะ เท่ากับว่าเรารักษาน้ำหนักตัวนี้ไว้นะคะ ส่วนถ้าเราได้พลังงานจากอาหารที่มากกว่าการใช้พลังงาน น้ำหนักตัวเราจะเพิ่มขึ้นค่ะ และถ้าหากเราได้พลังงานจากอาหารน้อยกว่าพลังงานที่ร่างกายใช้ น้ำหนักเราจะลดค่ะ วิธีการในการคำนวณพลังงานที่ต้องการต่อวัน เราสามารถใช้วิธีการคำนวณจากสูตรได้ค่ะ สูตรที่ว่าดังนี้นะคะ คือ บี เอ็ม อาร์ คูณด้วย พี เอ แอล จะเท่ากับ ที ดี อี อี ซึ่ง บี เอ็ม อาร์ จะหมายถึงอัตราการเผาผลาญขั้นพื้นฐานของร่างกาย พี เอ แอล หรือ Physical Activity Level หมายถึงระดับการทำกิจกรรมค่ะ และ ที ดี อี อี คือพลังงานรวมที่ใช้ต่อวัน หรือหมายถึงพลังงานที่เราต้องการต่อวันนั่นเองค่ะ ตัวอย่างการคำนวณนะคะ สมมุติว่า บี เอ็ม อาร์ ของร่างกายเราเท่ากับ หนึ่งพันสามร้อย กิโลแคลอรี่ และเรามีระดับการทำกิจกรรมอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าห้า ดังนั้น ที อี อี เราก็นำค่า บี เอ็ม อาร์ คูณกับ พี เอ แอล ค่ะ ก็จะได้ค่าออกมาประมาณวันละ สองพัน กิโลแคลอรี่ค่ะ เมื่อเรารู้ค่าพลังงานที่ใช้ในแต่ละวัน เราก็จะไปวางแผนการกินได้อย่างแม่นยำยิ่งขึ้นค่ะ กินตามที่ร่างกายต้องการ ในส่วนของพลังงานที่เราควรได้รับต่อวัน และจำนวนคาร์โบไฮเดรตที่ร่างกายต้องการ เราสามารถใช้เทคโนโลยีมาช่วยได้นะคะ อย่างเช่นแอปพลิเคชันที่แนะนำ Food for Health Lite ของกรมอนามัยค่ะ หรือใช้เครื่องมือ NutriTrack ภายใต้งานวิจัยของอาจารย์นะคะ ที่ได้พัฒนาขึ้นเพื่อให้ผู้เข้าร่วมวิจัยนะคะ ได้ถ่ายภาพแล้วก็ส่งเข้ามาในระบบบันทึกค่ะ และจะมีการ feedback ในส่วนของการรับประทานอาหารที่เหมาะสมตามความต้องการของร่างกาย หรือเพื่อจัดการปัญหาน้ำหนักเกินและภาวะอ้วนลงพุงค่ะ อื่นๆนะคะที่นิยมก็จะมี MyFitnessPal มี Calorie Counter ค่ะ เคล็ดลับการบันทึกอาหารทุกวันเพื่อติดตามปริมาณคาร์บและแคลอรี่ที่รับประทาน แถมยังทำให้เราได้ทบทวนพฤติกรรม ระดับกิจกรรมที่เราใช้ในแต่ละวัน มันเหมาะสมสมดุลไหมกับอาหารที่เราได้รับบริโภคต่อวันด้วยนะคะ ลองบันทึกอาหารที่กินทุกวันจะช่วยให้เรารู้ว่าเรารับพลังงานจากคาร์บมากแค่ไหนด้วยนะคะ ข้อเข้าใจผิดที่พบได้บ่อยและคำแนะนำนะคะ บางคนเข้าใจผิดว่าต้องงดคาร์บทั้งหมด ตัดคาร์บออกทั้งหมด ตรงนี้จริงๆแล้วเราควรเลือกคาร์บเชิงซ้อน อย่างเช่นพวกข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ พวกถั่วเมล็ดแห้งที่มีไขมันต่ำ และก็ผลไม้ไม่หวานนะคะ หรือบางคนลืมดูฉลากโภชนาการ ซึ่งจริงๆแล้วในชีวิตประจำวันเราถ้าเราจะต้องซื้ออาหารสำเร็จรูป หรือว่าในส่วนของที่เป็นแพ็กเกจต่างๆนะคะ เราต้องอ่านฉลากก่อนเลือกอาหารทุกครั้งค่ะ เราควรเลือกคาร์บคุณภาพดีแทนการงด เพราะร่างกายยังต้องใช้พลังงานจากคาร์บค่ะ นี่คือตัวอย่างเมนูที่มีคาร์บพอเหมาะในแต่ละมื้อ ลองใช้แนวคิดนี้ในการวางแผนอาหารของคุณดูนะคะ ตัวอย่างเมนูหนึ่งวัน มื้อเช้า ข้าวกล้องหนึ่งทัพพี ไข่ต้มหนึ่งฟอง ผัดคะน้าสามทัพพี ตรงนี้นับได้สองคาร์บค่ะ สำหรับมื้อเที่ยง ข้าวกล้อง หนึ่งจุดห้า ทัพพี ปลาย่างหนึ่งชิ้น ผัดผักรวม หนึ่งทัพพีครึ่ง รวมแล้วสามส่วนคาร์บค่ะ มื้อเย็น ข้าวกล้องหนึ่งทัพพี ไก่นึ่งสมุนไพรหนึ่งน่องติดสะโพก แกงเลียงกุ้งสดหนึ่งถ้วย นับแล้วได้สองส่วนคาร์บจากข้าวและผักในแกงเลียงนะคะ ซึ่งเราสามารถมารวมคาร์บทั้งสิ้นได้เท่ากับเจ็ดส่วนของคาร์บ หรือคิดเป็นคาร์โบไฮเดรตหนึ่งร้อยห้ากรัมค่ะ มาถึงตรงนี้นะคะก็อยากชวนพวกเราได้สะท้อนนะคะด้วยการเขียน reflection หรือทบทวนความคิดสะท้อนออกมาสั้นๆ เพื่อสรุปสิ่งที่คุณเรียนรู้ในวันนี้ค่ะคำถามสำหรับทบทวนนะคะ หนึ่ง คุณค้นพบอะไรใหม่เกี่ยวกับการกินของตัวเองหรือไม่ สอง คุณจะปรับปริมาณคาร์บในแต่ละมื้ออย่างไร และ สาม แอปหรือเครื่องมือใดที่ใช้ในการติดตาม เขียน reflection สั้นๆ เพื่อสรุปสิ่งที่คุณเรียนรู้ในวันนี้ค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของชุด Micro Learning Module สอง การนับคาร์บแล้วนะคะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้วันนี้ เราได้เข้าใจหลักการนับคาร์บและพลังงาน ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างสมดุลพลังงานระหว่างการกินและการใช้พลังงานของร่างกาย ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเราสามารถใช้ตัวช่วยพวกเทคโนโลยีที่ช่วยติดตามพฤติกรรม การรู้จักคาร์บกินอย่างมีสติ คือก้าวแรกของสุขภาพดีที่ยั่งยืนค่ะ อย่าลืมนะคะ บันทึกอาหารวันนี้ในแอปพลิเคชัน Food for Health Lite หรือใช้แอปพลิเคชัน NutriTrack เพื่อทำการบันทึกภาพและรอรับ feedback จากนักโภชนาการค่ะ หรือใช้โปรแกรมสำเร็จรูป Excel ที่อาจารย์ได้เคยให้ไว้ นั่นก็คือโปรแกรม Abdominal Fat Challenge Team เพื่อเป็นการเก็บข้อมูลรายเดือน รวมถึงการบันทึกการกิน กิจกรรมของร่างกายและก็อารมณ์นะคะ ผ่าน Daily Checklist Eat Move Mood นะคะ และอย่าลืมแชร์เมนูสุขภาพที่เราได้กินลงไปในกลุ่มเรียนของเราด้วยนะคะ